สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะขึ้นการหารค่ะ แต่เป็นการหารโดยใช้วิธีพาราวาสนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะคะ พาราวาสให้นักเรียนสังเกตว่าตัวหารนะคะ ตัวหารเนาะ ส่วนใหญ่ตัวหารจะนำหน้าด้วยเลข1ค่ะ หรือถ้าไม่นำหน้าด้วยเลข1ก็จะเป็นเลขที่มีจำนวนมากๆ พอเปลี่ยนเป็นนิขิลัมแล้วก็จะนำหน้าด้วยเลข1นะคะ วันนี้เราจะสอนในกรณีที่นำหน้าด้วยเลข1ก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ดูว่าในองค์ประกอบของโจทย์ ตัวนี้ก็สวยดีอยู่แล้ว เป็นเลขที่ไม่มากเกินไปนะคะ ส่วนตัวหารก็ไม่มากเกินไปนะคะ เราเริ่มเลยค่ะ ก่อนอื่นเราตั้งเครื่องหมายหารค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวหารก็คือ 1 1 2 ตัวตั้งคือ 1 2 3 5 หลักสำคัญคือข้างหน้านำหน้าด้วยเลข1นะคะ เราตัดตัวข้างหน้าออกค่ะ ถ้ามันนำหน้าด้วยเลข1เราตัดตัวข้างหน้าออก ส่วนตัวที่เหลือนั่นก็คือ1และ2ให้เราเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามของ1ก็คือบาร์1ตรงข้ามของ2ก็คือบาร์2จะเห็นว่าในข้อนี้ตัวหารก็เป็นเลข2หลักนะคะ เราก็ใช้วิธีเดิมกับการหารโดยใช้นิขิลัมเลยค่ะลูก ก็คือมีเส้นแบ่งเขตนะคะ ตัวหาร2หลักเราก็เลยแบ่ง2หลัก แล้วเหลือข้างหน้า2หลักเว้นไว้2บรรทัด บรรทัดที่3เป็นคำตอบเราได้เส้นแบ่งเขตตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดำเนินการหารเหมือนการหารโดยใช้นิขิลัมเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะคะ ก็คือชัก1ลงมา จากนั้นนำ1ไปคูณ 1คูณบาร์1ได้บาร์1 1คูณบาร์2ได้บาร์2ค่ะ แล้วเราก็นำแถวนี้มาบวกกันก็ได้1ใช่ไหมคะ เอา1ไปคูณอีกค่ะ1คูณบาร์1ได้บาร์1ค่ะ1คูณบาร์2ได้บาร์2พอถึงเส้นสีแดงหรือเส้นที่เราขีดคั่นไว้ นั่นหมายความว่าการหารของเรา สิ้นสุดที่ตรงนี้ค่ะ เราก็เลยหาผลบวกกัน สีฟ้าแถวแรก3บวกบาร์2บวกบาร์1ได้0ค่ะ แถวที่2 5บวกบาร์2ได้3ค่ะ ณ ขณะนี้ข้างหน้าเป็นผลลัพธ์ ข้างหลังเป็นเศษ เศษคือ3แล้วตัวหารคือ1 1 2เมื่อไรก็ตามที่เศษน้อยกว่าตัวหารนะคะ นั่นหมายความว่าการหารของเราคือจบแล้วนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ ทีนี้เราก็สรุปคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้น 1,235 หารด้วย 112 จึงมีค่าเท่ากับผลลัพธ์ที่ได้คือ 11 นะ แล้วก็เศษเป็น 3 นะคะ เราก็ตอบ 11 R 3 R หมายถึงเศษนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ขอลบตรงนี้ก่อนนะ ข้อ 2 เราจะเห็นว่า ตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งเป็นเลขที่มีค่ามากเลย แล้วมีจำนวน เกิน 5 อยู่หลายตัวเหมือนกัน เราก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนเป็นนิคีลัมก่อนนะคะ โดยที่ 7 เปลี่ยนเป็นทบ 10 เนาะ ก็ได้บาร์ 3 ต่อไปค่ะ 3 ไม่เกิน 5 เลยเพิ่มขึ้น 1 เป็น 4 ได้แบบนี้แล้วหมายความว่าตรงนี้คือหมดรอบ เวลาขึ้นรอบใหม่ก็คือเลข 9 ค่ะ 9 ก็เลยต้องกลับมาทบ 10 อีกครั้งหนึ่ง 9 ทบ 10 ก็ได้บาร์ 1 ค่ะ ตัวถัดไปคือเลข 1 ไม่เกิน 5 เราก็เลยเพิ่มให้เขา 1 เป็น 2 พอมีการเพิ่มตรงนี้ก็หมดรอบอีก รอบต่อไปก็ต้องทบ 10 ใหม่นะคะ ที่เลข 8 ก็ได้บาร์ 2 ข้างหน้าประหนึ่งว่ามีเลข 0 อยู่ค่ะ เราก็เพิ่มให้เขา 1 ค่ะ ก็กลายเป็น 1 นะคะ เราก็จะเปลี่ยนได้ดังนี้นะ จากนั้นค่ะ หารด้วยอะไร ตัวหารเป็นเลขที่สวยอยู่แล้ว เราก็ลอกมาเลย 1102 เราตั้งเครื่องหมายหารกันเลยค่ะ 1 เดี๋ยวใช้น้ำเงินก่อนนะ 1 1 0 2 หาร 1 บา 2 2 บา 1 4 บา 3 นะคะ คือเราจะนำเลขที่เราแปลงเป็นนิคีลัมแล้วมาตั้งหารกันนะคะ ต่อไปค่ะ จากนั้นเราแปลงตัวโจทย์นะคะ ตัวโจทย์จำได้เนาะ 1102 ขั้นที่ 1 ให้เราตัด 1 ตัวแรกออกไม่ใช้ แล้วเรามาดูตัวที่เหลือให้เปลี่ยนเป็นตรงข้ามค่ะ 1 ก็เปลี่ยนเป็นบาร์ 1 0 ก็คือ 0 2 เป็นบาร์ 2 นะ เป็น 3 หลักค่ะ เราขีดเส้นแบ่งเขตแดนกันค่ะ 3 หลัก เราขีดตรงนี้ทำให้ข้างหน้ามี 3 หลักด้วย เราก็เว้นไว้ 3 บรรทัด บรรทัดที่ 4 เป็นบรรทัดคำตอบ หลักการทำเหมือนเดิมค่ะชัก1ลงมา จากนั้นเอา1ไปคูณบาร์1ได้บาร์1 1คูณ0 1คูณบาร์2ทันอยู่นะคะแล้วเราก็ เอาบาร์2บวกบาร์1ลงมาเป็น บาร์3แล้วเอาบาร์3ขึ้นไปคูณกับ ก้อนที่เป็นตัวหารตรงนี้นะคะ บาร์3คูณบาร์1ได้3บาร์3คูณ0ได้0บาร์3คูณบาร์2ได้6บาร์คูณบาร์บาร์ก็จะหายไปนะคะ ตัวถัดไปค่ะเราเอาแถวนี้มาบวกกันค่ะได้5เอา5ไปคูณตัวหารเหมือนเดิมนะคะ5คูณบาร์1ได้บาร์5 5คูณ0ได้0 5คูณบาร์2ได้บาร์10บาร์10เขียนยังไงใส่0แล้วห้อยบาร์1ไว้ นะคะจากนั้นทำยังไงต่อ เมื่อถึงเส้นแดงเมื่อไหร่แปลว่าการหารของเราเสร็จแล้วที่เหลือจะกลายเป็นเศษเลยค่ะ แถวแรกค่ะบาร์1บวกบาร์2บวกบาร์5เป็นบาร์8แถวที่2 4บวก6ได้10ค่ะก็คือ ตัว1เนี่ยเป็นตัวห้อยแล้วก็ใส่0แถวถัดไป บาร์10บวกบาร์3ได้บาร์13ค่ะ พอเป็นลักษณะนี้ เราก็ นำแนวทะแยงตรงนี้นะคะ มาบวกกันค่ะ ครูจูนขออนุญาตเอาบาร์3ตัวนี้ที่เป็นตัวข้างหลังเลยไม่ได้ไปบวกกับใครไว้เยื้องมา1ช่องนะคะต่อไปค่ะสีเขียวค่ะ0บวกบาร์1ค่ะได้บาร์1บาร์8บวก1ได้บาร์7จะเห็นว่า ตอนนี้เศษของเรา มี3หลักในขณะที่ตัวหารก็มี3หลักค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน เศษตัวนี้ ให้เป็นโดยใช้กระบวนการของนิคิลัมในการเปลี่ยนนะเพื่อให้หลักมันเพิ่มขึ้นบาร์3ทบ10ได้7บาร์1ทบ9ได้8บาร์7ทบ9ได้2จากนั้นข้างหน้าโดยปกติเราจะเติม1ใช่ไหมคะแต่ว่าบาร์7เนี่ยหมายถึงว่ามันติดลบเราก็เลยต้องใส่เป็นบาร์1แทนค่ะ ตอนนี้ ตัวเศษ มี4หลักแล้วนะคะเราก็ขีดเส้นแบ่งเขตแดนได้แล้วเพราะตัวหารมี3หลัก ชักบาร์1ลงมา จากนั้นเอาบาร์1คูณกับ ตัวหารนะคะ บาร์1คูณบาร์1ได้1บาร์1คูณ0ได้0บาร์1คูณบาร์2ได้2ค่ะ แล้วเราก็นำ เศษตรงนี้นะคะ มาบวกกันค่ะ ได้3ได้8ได้9เราพิจารณาเศษค่ะตอนนี้ข้างหลังเส้นคือเศษ389ซึ่งน้อยกว่าตัวหารที่เป็น1102ถูกไหมคะดังนั้น หมายความว่าข้อนี้เราสิ้นสุดกระบวนการหารแล้วค่ะ เราก็เลยมาสรุปคำตอบกันนะลูก เพราะฉะนั้น โจทย์มีอยู่ว่า8 1 9 3 7หารด้วย1102นะคะจึงได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เราไปดูคำตอบกันดีกว่าคำตอบอยู่ไหนก็คืออยู่ข้างหน้าเส้นแบ่งเขต ได้ตัวนี้ ส่วนเศษ คือหลังเส้นนะคะ ก็จะได้ว่า1บาร์3 5บวกบาร์1เศษก็คือ r 389แต่เรายังไม่จบแค่นี้ค่ะเราต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะให้เสร็จสิ้นค่ะ บาร์1ตัวนี้เรียกว่าหลักหน่วยเราก็เลยไปบวกกับ5ที่เป็นหลักหน่วยด้วยนะ ก็ได้4ข้างหน้าเป็นบาร์3แล้วก็1เหมือนเดิม r ยังคงตามมาค่ะตามมาติดๆเลย แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะมันยังเป็นตัวเลขที่ติดบาร์อยู่ข้างหลังได้4ค่ะบาร์3เปลี่ยนเป็น7 1อยู่ข้างหน้าบาร์3บาร์3เกิดการเปลี่ยนแล้วดังนั้น1ต้องลดลง1ค่ะคำตอบก็คือ74เศษ389เพื่อความชัวร์เรามาเช็คคำตอบกันนะคะวิธีการเช็คคำตอบก็คือเอาผลลัพธ์ที่ได้คูณกับ ตัวหารได้เท่าไหร่ค่อยมาบวกกับเศษทีหลังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน คำตอบที่ได้คือ74คูณ1102นะคะกดเครื่องหมายเท่ากับก่อนค่ะแล้วค่อยไปบวกกับ389ที่เป็นเศษ ได้เท่ากับ81937เลยนะคะตรงกับที่เราคิดไว้ค่ะ ต่อไป ข้อ3 เรามาดูข้อ 3 กัน ข้อ 3 ครูจูนก็เปลี่ยนเป็นนิคีลัมให้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ตัวตั้งตัวนี้ค่ะ ไม่มีอะไรเกิน 5 เลยก็ลอกมาเลย แต่ที่ตัวหารค่ะ มีเลข 9 เกิน 5 ครูจูนก็เลยเปลี่ยน 9 เป็นบาร์ 1 ค่ะ 2 ตัวนี้ก็เลยเพิ่มขึ้น 1 เป็น 3 ค่ะ ที่เหลือก็ลอกมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งเครื่องหมายหารกันดีกว่า ตัวหารคือ 1 2 3 บาร์ 1 ตัวตั้งคือ 1 3 1 5 0 3 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ 1 ข้างหน้าเราตัดทิ้ง แล้วเราก็เปลี่ยนข้างหลังให้เป็นตรงข้าม เป็นบาร์ 2 เป็นบาร์ 3 บาร์ 1 เปลี่ยนเป็น 1 ค่ะ ตัวหารเป็นเลข 3 หลักขีดเส้นแบ่งเขตแดน นับข้างหลังไป 3 หลัก ข้างหน้ามี 3 หลักเนาะ ก็เว้น 3 บรรทัด บรรทัดที่ 4 จะเป็นบรรทัดคำตอบ จากนั้นดึง 1 ข้างหน้าสุดลงมา เอา 1 ขึ้นไปคูณกับ ตัวหาร ก็จะได้บาร์ 2 บาร์ 3 1 นะคะ แล้วก็นำแถวนี้บวกกันได้ 1แล้วเราก็นำ 1 ขึ้นไปคูณอันนี้อีกแล้วค่ะ ก็ได้บาร์ 2 บาร์ 3 1 ค่ะ เอาแถวนี้บวกกัน ได้เท่าไหร่ ได้บาร์ 4 แล้วเราก็เอาบาร์ 4 ไปคูณตัวนี้นะคะ คูณทีละตัวนะคะ บาร์ 4 คูณ 2 บาร์ 4 คูณบาร์ 2 ได้ 8 บาร์ 4 คูณบาร์ 3 ได้ 12 ค่ะ บาร์หายไป บาร์ 4 คูณ 1 ได้บาร์ 4พอถึงเส้นสีแดงหมายความว่าเสร็จสิ้น การหารล็อตนี้นะคะ เราก็มาบวกกันค่ะ 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวกบาร์ 3 ได้ 3 บวก 8 ได้ 1 1 ก็ใส่ 1 ห้อย 1 แถวที่ 2 ค่ะ 0 บวก 1 ได้ 1 บวก 12 ได้ 13 แถวสุดท้ายค่ะ 3 บวกบาร์ 1 ขอโทษ 3 บวกบาร์ 4 ได้บาร์ 1 นะคะ พอเราเจอ ลักษณะนี้เราก็บวกแนวทะแยงเนาะ ครูจูนขออนุญาตเขียนบาร์1ไว้ข้างหลังล่นมา1ช่อง ต่อไปเป็นเลข3สีชมพู1บวก1ได้2แล้วห้อย1ไว้ ตอนนี้เศษของเรามี4หลักค่ะ ในขณะที่ตัวหารเรามี3หลัก ดังนั้นเราสามารถขีดเส้นแบ่งเขตแดนได้ ได้แบบนี้ แล้วเราก็ดึง1ลงมาค่ะ เอา1ขึ้นไปคูณบาร์2ก็ได้บาร์2คูณบาร์3คูณ1แล้วเราก็ เอาอันนี้บวกกัน จะเห็นว่าจำนวนที่มันตรงข้ามกันเนี่ย บวกกันจะเป็น0เนาะ หมายความว่าตอนนี้เศษที่ได้เป็น0นั่นก็คือข้อนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหาร ลงตัวค่ะ เราก็เลยสรุปคำตอบว่า เพราะฉะนั้น 1 3 1 5 0 3 หาร ด้วย 1229 นะคะ ได้คำตอบเป็น ตรงไหนคือคำตอบ ก็คือเลขที่อยู่หน้าเส้นแบ่งเขต แล้วมีเศษเป็น0เศษเป็น0เราไม่ต้องใส่นะคะ ก็จะได้ว่า 1 1 บาร์4บวก1ค่ะ 1 อยู่หลักหน่วยบาร์4ก็หลักหน่วยบวกกันได้บาร์3ข้างหน้าก็เลยเหมือนเดิม บาร์3ทบ10ได้7 1 ตัวนี้อยู่หน้าบาร์ ก็เลยลดลง1เหลือ0ข้างหน้าเหมือนเดิมคำตอบที่ได้คือ107นั่นหมายความว่าถ้าเราเช็คคำตอบเราก็เอา107เนี่ยค่ะมาคูณกับ1229จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งหรือไม่เรามาคูณกัน107คูณ1229เท่ากับ เห็นไหมคะตรงกับคำตอบที่ได้เลยเนาะ ต่อไปค่ะการบ้านที่สั่งไว้ก็คือข้อ4ไม่น่าจะแปลงให้เลยใช่ไหมคะ เราดูว่า ขณะนี้เนี่ยตัวโจทย์ มันเป็นเลขที่มากกว่า5อยู่ 2-3 ตัวเราก็เริ่มการแปลงเป็นนิคีลัมเดี๋ยวแปลงให้ดูอีกรอบหนึ่งดีกว่า พร้อมค่ะ1อยู่หลักข้างหลังสุดก็ได้1นะ 9 ค่ะ ให้ทบ 10 ก็เลยได้บาร์1ค่ะ 8 ให้ทบ 9 ก็ได้บาร์1ค่ะ 3 น้อยกว่า 5 บวก 1 ขึ้นไปค่ะ เป็น 4 แล้ว 1 ก็ลอกมาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป จะสังเกตเห็นว่าในตัวหารก็มีเลขที่มากกว่า 5 เนาะ ก็เลยแปลงเลย 2 ยังคงเหมือนเดิม บาร์7ค่ะ ทบ 10 ได้ บาร์3จากนั้น1 0 เพิ่ม 1 ได้ 1 1 ข้างหน้าก็เหมือนเดิมค่ะเราจึงจากการที่เราเปลี่ยนโจทย์แล้วเราก็จะได้ตัวเลขที่น้อยกว่า 5 ทั้งหมดเลย ตัวหารคือ 1 1 บาร์3 2 ตัวตั้งคือ 1 3 8 9 1 ไม่ใช่นี่นะ ต้องเอาตัวที่เราแปลงเสร็จแล้วมาตั้งนะคะ ก็คือ 1 4 บาร์1 บาร์1แล้วก็ 1 ค่ะ วิธีพารวาสทำยังไง ก็คือตัดเลข 1 ข้างหน้าออก จากนั้นตัวข้างหลังเปลี่ยนเป็นตรงข้าม ตรงข้ามกับ 1 ก็คือบาร์1ตรงข้ามกับบาร์3ก็คือ 3 ตัวนี้ก็เป็นบาร์2เนาะ แล้วเราก็ไปหาเส้นแบ่งเขตแดนกันค่ะ ได้ตามนี้นะ เส้นแบ่งเขตแดน ค่ะ ชัก 1 ลงมาค่ะ แล้วเอา 1 ขึ้นไปคูณตัวนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาเหมือนเดิมเลย เพราะ 1 คูณจำนวนอะไร ก็ได้เท่าเดิมนะคะพอได้แล้ว เราเอาหลักนี้มาบวกกันค่ะ ก็ได้ 3 จากนั้นลูกก็เอา 3 นะคะ ไปคูณตัวหาร 3 คูณบาร์1ได้บาร์3คูณ 3 ได้ 9 คูณบาร์2ได้บาร์6แล้วเราก็เอาหลักทั้งหมดนี้มาบวกกันค่ะ จะเห็นว่ามี 3 กับบาร์3มันหมดกันไปเป็น 0 เลยนะคะ ดังนั้นแถวนี้ก็เหลือบาร์1ค่ะ ต่อไปบาร์1บวกบาร์2เป็นบาร์3บวก 9 ก็เลยได้ 6 1 บวกบาร์6ได้บาร์5ค่ะ ดูนะคะ เศษของเรามี 3 หลักใช่ไหมคะ ตัวหารก็มี 3 หลักค่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องแปลงเศษของเราเป็นนิคิลัมอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าติดบาร์ 5 เป็นนิคิลัมก็เป็น 5 พอเปลี่ยนเป็น 5 เรียบร้อยแล้ว 6 ตัวนี้ก็เลยต้องลดลง 1 ค่ะ เหลือ 5 ต่อไปค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นนิคิลัมค่ะ ได้ 9 ค่ะ ข้างหน้าเลย ติดบาร์1ไว้นะคะ ตัวหารมี 4 หลักแล้ว เราก็ขีดเส้นแบ่งเขตค่ะ โอเคนะคะ ชักบาร์1ลงมาค่ะ แล้วเอาบาร์1ขึ้นไปคูณตรงนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ บาร์คูณบาร์บาร์ก็จะหมดไปนะลูก บาร์1คูณบาร์1ได้ 1 บาร์1คูณ3ได้บาร์3 บาร์1คูณบาร์2ได้ 2 ค่ะ แล้วเราก็ นำที่เหลือตรงนี้มาบวกกันนะคะ9บวก1เป็น 10 จากนั้น5บวกบาร์3ได้2 5บวก2เป็น 7 ไม่มีทะแยงแล้ว เราจึงอ่านค่าเศษตรงนี้ได้ว่า 1027 เราไปดูตัวหารที่แท้จริง ตัวหารที่แท้จริงคือ 1072 ซึ่ง 1027 น้อยกว่า 1072 ใช่ไหมคะ เศษน้อยกว่าตัวหารหมายความว่าการหารของเราเสร็จสิ้น เราก็เลยสรุปคำตอบกัน เพราะฉะนั้น โจทย์คือ 13,891 นะคะ หารด้วย 1,072 คำตอบอยู่ตรงไหนไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ คำตอบก็คือตัวที่อยู่หน้าเส้นค่ะ ส่วนเศษก็คือจำนวนที่อยู่หลังเส้นแบ่งเขตนั่นเอง เราก็จะได้ว่า 13 บวกบาร์1ได้เศษเป็น 1027 13 บวกบาร์1ได้อะไร ก็ได้ 12 เนาะ เศษเป็น 1,027 ค่ะ วิธีเช็คคำตอบยังจำได้อยู่ไหมคะ เราเช็คคำตอบแบบไหนคะ เอาผลลัพธ์ที่ได้คูณกับตัวหารค่ะ ได้เท่าไหร่ค่อยมาบวกกับเศษค่ะ เพราะฉะนั้นเราดูเราได้ผลลัพธ์เป็น 12 ค่ะ คูณกับ ตัวหารคือ 1072 ค่ะ เท่ากับไว้ก่อน เราค่อยบวกเศษก็คือ 1027 ตอบ 13891 เป๊ะเลยใช่ไหมคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ